เป็นไงบ้าง
ก็ณตอนนี้นะครับเอ่อรายการมาก็ใกล้จะจบแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าข้างนอกนั้นเป็นยังไงบ้าง เพราะพวกเราข้างในไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งนั้น ก็ตกใจนิดนึงครับที่มันก็จะจบแล้ว ผมรู้สึกว่ายิ่งพอผ่านไปนานอ่ะทุกคนเริ่มกลมเกลียวกันมากขึ้น ทุกคนเริ่มแบบว่ามีเปิดใจกันแบบสุดๆเลยครับ แต่ละประเทศคือ culture shock นี้เริ่มหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆใช่แล้วที่สำคัญเลยครับ ผมรู้สึกว่าไม่ว่ารายการจะจบไปแล้วแล้วเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่
อืม
ไม่สำคัญเลยครับเพราะสุดท้ายทุกคนคือเพื่อนกันหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่อ่าตุ้ยตุ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้เชื่อได้เลยครับ เพื่อนตุ้ยโดยที่ไม่รู้อะไรเลยว่าเราพูดอะไร
ใช่
ใช่
ตัวแทนจะให้ใครพูด
ตัวแทนของต่างชาติ
พูดหน่อยว่าพูดตามมา OK，然后玉涛，你也说一下，就是现在我们节目已经呃走到一半了，就是呃感觉怎么样？然后如何？现在感情？
嗯，我觉得现在很不舍吧，因为节目快要结束了，还有差不多小半个月的时间。我觉得说以后对于我们来说都很难有机会再跟六十个男孩一起去追逐自己共同，就是追逐梦想，所以我觉得很不舍，而且离开了这个节目之后，很难有机会再站上那么大的舞台，有那么多的工作人员一起陪伴着我们，所以我就觉得说，珍惜在这个节目里剩下的时光吧。
嗯，对对对
对
ค่ะก็คือถ้าสมมติว่าให้พูดถึงเอ่อตอนเนี้ยค่ะ
对对
ก็รู้สึกว่าเป็นคำที่เอ่อไม่อยากให้มันจบมากกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นโอกาสที่หาได้ยากมากที่จะมีทีมงานมีเอ่อแฟนๆแล้วก็มีรายการแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นสำหรับเขาแล้วก็เรียกว่าจะเอ่อใช้ทุกวินาทีต่อจากนี้ให้เอ่ออย่างคุ้มค่าในทุกๆวินาทีต่อจากนี้ในรายการค่ะ
嗯
กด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 
对กดกด
โอเคค่ะ我们也讲一下，呃，เดี๋ยว麻烦到一下中间的那个麦讲一下。
就是我觉得先是紧张吧，因为呃总决赛马上就要来了，所以挺紧张的。然后就是有点不舍吧，因为呃我们也待在一起这么久了，然后呃差不多半个月之后我们就要分别了，所以呃有点不舍得这里。
โอเคสำหรับเขาอะค่ะก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่า final ก็ใกล้เข้ามาแล้วเอ่อมีทั้งตื่นเต้นแล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งก็คือเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับที่เอ่อยาเทาพูดเมื่อกี้ที่รู้สึกว่าไม่อยากให้มันจบ เพราะว่าจริงๆอีกประมาณแค่ครึ่งเดือนก็อาจจะต้องแยกย้ายแล้วแล้วเพื่อนๆก็อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้อะค่ะก็เอ่อรู้สึกเอ่อเสียดายที่มันจะจบลงค่ะ
对对
对对。
เล่าบรรยากาศนิดนึงว่าบรรยากาศที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างในรายการ
ไอโอได้
เอออะ
ครับ
ตัวแทนประเทศไทยเลย
ที่ผ่านมาเอ่อบรรยากาศที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
เออในรายการเป็นยังไงบ้างสนุกสนานครื้นเครงแค่ไหน
สนุกสนานครับ แต่ว่าหิวข้าวมากครับก็หิวข้าวแต่ว่าซ้อมครับซ้อมเยอะทุกคนทุกคนซ้อมเยอะก็ใช้พลังกันบ่อยครับก็เลยต้องต้องกินโปรตีนนิดนึงครับเพิ่มเอ่อ muscle อะไรต่างๆครับแล้วก็ส่วนผมผมผมได้มีโอกาสที่จะร่วมงานกับทั้งพี่ๆ SuperThai นะครับดีใจอย่างอย่างอย่างแรกอยากอยากจะขอบคุณพี่ๆ SuperThai มากนะครับที่อยู่ด้วยกันมานานมากเลยของพี่เพลงด้วยนะครับพี่เพลงคิดถึงพี่เพลงทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ เออ <laughs> ก็ดีใจมากครับที่วันนี้ได้ได้ fan meet มา แล้วก็ได้จะ perform แล้วก็อยู่กับแฟนๆทุกคนนะครับ ก็ เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะ ผมพูดถึงว่า ผมพูดว่าผมได้มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับ trainee ต่างชาติเยอะมาก แล้วผมก็ได้เอ่อได้เรียนรู้อะไรสิ่งหลายอย่างมา ผมก็ดีใจมากครับ และบรรยากาศก็ดีมากครับ ทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันมากครับ ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานที่แฟนๆ ที่หวังว่าแฟนๆ จะชื่นชม แล้วก็ดูไปกลับมาดูกลับมาย้อนดูได้เรื่อยๆครับ
อืม
ใช่ครับก็ก็ดีมากครับมวลรวมคือดีมากครับแต่หิวข้าว
ช่วยเสริมเลยค่ะเพราะว่าเอาภาษาไทยที่ภาษาไทยนะภาษาไทยภาษาอังกฤษไปรอบ
อ๋อ
ขอไทยเป็นไทยอีกรอบนึง
เอ่อก็สำหรับผมแล้วผมว่าบรรยากาศตอนนี้ก็เหมือนที่พี่นอนพูดครับว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มรู้ตัวว่ารายการนี้ใกล้จะจบลงแล้วผมแล้วทุกคนก็น่าจะรู้สึกว่าช่วงเวลาหลังจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากๆที่เราจะต้องกอบโกยบรรยากาศแล้วก็ช่วงเวลาดีๆที่มีร่วมกันครับเพราะว่าหลังจากที่จบรายการนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้รวมตัวกัน หกสิบ คนอีกครั้งเมื่อไหร่ นี่เป็นนี่เป็นโอกาสหนึ่งนี่เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งของเด็ก ๆ ทุกคนที่รายการนี้เลยครับที่ว่าเราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้สิ่งต่างๆ กับเพื่อนๆต่างชาติ แล้วก็บวกกับว่าการมาที่นี่ทำให้ความฝันของพวกเราทุกคนชัดเจนขึ้น ดังนั้นแล้วตอนนี้ผมว่าบรรยากาศกำลังค่อนกำลังกำลังเพิ่มไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ตอนนี้เหลือสามสิบห้าแล้ว
เลือดไหล
แล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกอะไรเงี้ยเป็นวิววิวไหมในการแข่งขัน เอาจริง
พวกผมพวก
วิวไหม
พวกผมก็เนาะ
เพื่อนๆออกไปก็คิดถึง
ใช่เรายังคิดถึงทุกคนเสมอครับ
ใช่
ใช่
เรายังพูดถึงกันตลอดเลยว่าเออพอพอเพื่อนๆเราเหลือกันจาก หกสิบ สิบห้า
มันใจหาย
ดอมเราเงียบเหมือนกันเนาะ
เงียบเหมือนกัน
โรงอาหารก็ไม่วุ่นวายเหมือนเดิม ที่ชั้นที่ชั้นโรงแรมของเราก็ไม่วุ่นวายเหมือนเดิม ไม่มีใครออกมาวิ่งโวกเวกกลางค่ำกลางคืน
ใช่
ไม่มีการวิ่งไปเคาะห้องกันกลางคืนอะไรเงี้ยก็เราทุกคนยังคงคิดถึงเพื่อนๆนะครับแล้วก็คิดถึงบรรยากาศต่างๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ผมก็ผมผมผมตัวผมเองคิดว่าหลังจากจบรายการนี้พวกเราก็น่าจะยัง contact กัน แล้วก็น่าจะเดินทางต่อในเส้นทางนี้เรื่อยๆครับ
ใช่
แปลว่าคนที่ออกไปนี่คือคนที่ทำเสียงดังคนที่วิ่ง
อ๋อจริงๆ
ไม่ใช่ทั้งหมด
คนเสียงดังอยู่นี่ครับ
คนที่เสียงดังอยู่นี่
เอ่อคำคำถามต่อไปได้เลยครับผม
ไม่แต่ต้องบอกว่าถึงคนน้อยแต่ตอนนี้เราแบบกอดกันแน่นมากๆ
ใช่
มันยิ่งอบอุ่นครับ
ใช่
ตุ้ยมาเออใช่ใช่ใช่
ต้องมาตั้งโอ
ความพัฒนาของพวกเราอะค่ะตั้งแต่วันแวันนี้เริ่มผ่านมาหลายคลาสแล้วเป็นยังไงบ้าง
พี่พี่นัทว่าไงเลย
โหเอาจริงรู้สึกว่ามีหลายอย่างที่เห็นได้ชัดมากเนาะทั้งในบน stage ที่ทุกๆคนเห็นแล้วก็ทั้งในที่เราเห็นกันเองและที่คุณครู feedback มาหรือว่าทุกๆคน feedback มาก็ทุกคนมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาก ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือเหมือนบางคนที่ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาเลย พอเขาได้เข้ามาในการแข่งขันนี้เขาก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมา แล้วก็ทำให้เห็นว่าเขาสามารถพัฒนาได้จริง ๆ แล้วก็เก่งขึ้นได้เยอะมากจากการที่ได้มาเข้าร่วมรายการนี้ครับได้ประสบการณ์ดีๆเยอะมากครับ
ใช่ครับ
ตุ้ย
ใช่ใช่ใช่
แฟนมีต
เข้าเข้าใจ
fan meeting ที่กรุงเทพครั้งนี้นะเป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราได้ไปสองประเทศมาแล้ว
ครับเอ่อในฐานะที่ผมกับพี่ดอนแล้วก็น้องไทโอได้มีโอกาสไป fan meet ที่ต่างประเทศมาที่จาการ์ตาประเทศอินโด แล้วก็ที่มาเลเซียที่หนึ่งก็รู้สึกว่าบรรยากาศทั้งสองที่ที่มาเลเซียเป็นไงบ้างนะ
ที่มาเลเซียเป็นยังไงบ้างที่มาเลเซียอาหารอร่อยครับ
เอ๊ะ อ่ะ ก็ถือว่าบรรยากาศโดยรวมดีอาหารอร่อยงานดีอะไรอย่างนี้
บรรยากาศดีมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าแฟนๆที่มาเลเซียน่ารักกันมากครับทุกคนครับ แล้วก็เขาเคารพเออแบบ respect กันมากครับ แล้วก็ส่งพลังบวกให้กับผมแล้วก็อีก แปด trainees ที่ไปเพิ่งไปมาเพิ่งกลับมาครับ ก็สนุกมากครับ ต้องบอกก่อนว่ามันคือฝันของผมเลยที่จะได้ไปไปต่างประเทศแล้วไป perform ให้กับ international fans ครับ ก็ดีใจมากครับ อยากขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ให้โอกาสนี้กับผมครับ
ให้น้องชงพูดบ้างค่ะว่าไปมาเลมาเป็นยังไงบ้าง
เอ่อมาเล how is it
มาเลเซีย
มาเลเซีย
熊到前面说一下，呃，去马来西亚的呃粉丝见面会的你感觉怎么样？
我感觉这次感受到，因为这次这次是我第一次见面会，然后也有点紧张，但是听到台下的呼喊声的时候，我就特别的开心，然后也品尝了当地的美食，然后还学了几句马来西亚的语言，我觉得这次收获很多，对，然后也希望能够嗯，再跟台下的你们能够多多见面，对，谢谢。
ก็คือเอ่อเอ่อโดยรวมนะคะเขาตื่นเต้นมากเพราะว่าครั้งนั้นนะเป็นแฟนมีตครั้งแรกของเขา แล้วก็หลังจากที่ไปค่ะก็พอได้ยินเสียงแฟนคลับที่มีส่งเสียงกรี๊ดให้เขาเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากดีใจจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เอ่อได้เอ่อทานอาหารท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ได้ฝึกภาษานะคะมาเลเซียสักแบบนิดหน่อยค่ะ แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะมีโอกาสนะคะ ได้พบเจอกับแฟนๆนะคะ แล้วก็ทุกๆคนมากกว่านี้ค่ะ
Good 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 good
很好很好
โคชิน
โคชิน
โคชินซัง
พูดถึงแฟนมีตที่ไทย
โคชินครับ
เตรียมพร้อมยังไงบ้าง
今日のファンミーティングは何か準備しましたか？
あ、そうですね。僕たちがみんなで楽しみながら、そしてファンのみんなと一緒に楽しめるようなことを用意したから、ぜひ皆さんも楽しみながら、まあ、僕たちと一緒に歌ったり、そしてダンスしたりとかしてくれたら、
はい、
みんなで一緒に楽しめるようなステージができるんじゃないかなと思うので、ぜひ皆さん応援してください。そして僕たちも全力で楽しみます。
はい。
はい。
ตบมือไปก่อน
น้องบอกว่าวันนี้ก็เตรียมหลาย ๆ อย่างมาเพื่อให้ทุกคนสนุกนะคะ แล้วก็น้อง ๆ ก็จะสนุกกับเพื่อน ๆ ด้วย ก็ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นหรือโชว์ก็เตรียมมาเยอะมาก ๆ ก็อยากให้ทุกคนนะช่วยส่งกำลังใจให้น้อง ๆ แล้วก็ถ้าร้องเพลงอะไรได้ หรือว่าลุกขึ้นเต้นได้ก็อยากให้ช่วยกันด้วยค่ะ
อืมอืม
อืม
Good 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 ตรงตรง
ตรง
ตรงตรงเอ้ยเอ้ยตรงตรง
ไทย文ไทย文ไทย文
สวัสดีครับผมตรงตรงครับ
呃跟粉丝们讲一下泰语。
In Thai
In Thai
In Thai try try
พูดไทยได้เนี่ย
คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ผมเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออ
呃，今天紧张吗？
呃，蛮紧张的，但是就是觉得有这个机会能跟粉丝们见面，其实蛮开心的。因为我觉得现在每一次跟粉丝见面，就好像就是见一次少一次的那种感觉，所以就是很真实，很珍惜这一次的机会。
อ่ะค่ะเขาเขาก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากความตื่นเต้นแล้วก็มีความดีใจด้วย เพราะว่าที่เอ่อจะได้เจอกับแฟนๆทุกคน เพราะสำหรับเขาแล้วเขารู้สึกว่าโอกาสที่อาจจะได้เจอกับทุกคนมันอาจจะน้อยลงทุกทีอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็เอ่อในความตื่นเต้นก็มีความดีใจแล้วก็เอ่อจะทำให้เต็มที่ค่ะ
อืมตรงตรง Let's go.
ความพิเศษวันนี้เตรียมอะไรมาโชว์ให้คนไทยเป็นพิเศษนอกจากที่เคยไปมาแล้วสองประเทศ
有句好，有句好。
呃，今天就是今天你们都准备了哪一些有特别准备的，就跟其他场不一样。
有句号
คิวจีฮาว
Wake up wake up
OK OK，今天我们有准备很多不一样子的东，很多不一样的东西。然后我现在我就不告诉你们，然后希望你们敬请期待。然后就是你们等下接着瞧，等下看吧。
เขาบอกว่าวันนี้ค่ะเตรียมเอ่ออะไรที่พิเศษพิเศษไม่เหมือนกันที่อื่นมาเยอะมาก แต่ขออุบเป็นความลับเอาไว้ก่อน
โอ้ good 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 good
ติดตามนะคะ รอดูเลยเดี๋ยวเซอร์ไพรส์กันที่ในงานเลย
เอ้ย
就不告诉你。
嗯。
雨辰那卡。
哦。
OK，雨辰跟粉丝们说一下，就希望大家可以关注一下我们的节目。
呃，Hello Hello，大家好，萨瓦迪卡，ผมชื่อ雨辰纳卡。希望大家可以多多关注创 Asian Season Two，然后希望能和你们都见面，谢谢。
ค่ะก็เสวัสดีนะคะปันนี่ยูเฉินนะคะ แล้วก็เอ่อหวังว่านะคะทุกคนจะติดตามรายการ chuang Asia ซีซั่นสองของเรานะคะเอ่อแล้วก็หวังว่าจะให้เอ่อแรงสนับสนุนกันค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
Thank you.
ก่อนจะไปที่ประเทศไทยเนาะอยากให้แบบว่าพูดพร้อมกันนิดนึงภาษาไทยละกันค่ะเอ่อวันนี้ช่วย support พวกเราหน่อยได้ไหมครับ
พร้อมกันนะอ่ะสอนสอนเพื่อน
ตรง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 
Slowly, slowly.
Come on, come here.
สอนเพื่อนให้พูด
ร้อนร้อน
ส่งตัวแทนส่ง
ตัวแทนประเทศไทย
โซนประเทศไทย
อ่ะตัวแทนแต่ละตัวแทนแต่ละประเทศละกัน
อ๋อ
ดีไหมดีไหมจะพูดพูดพร้อมกันได้ไหม
วันนี้
พูดพร้อมกันได้ไหม
พูดพร้อมกันได้ไหมคะ
ไม่น่าจะพอ
ให้ตรงๆ
Practice, practice.
ไม่น่าจะพร้อม
น่าใช้เวลา
วันนี้
ใช่
อ่ะลองลองลอง
วันนี้ช่วย support
วันนี้ช่วย support
พวกเรา
พวกเรา ช่วย support
วันนี้ช่วย support พวกเรา
ด้วยนะครับ
หน่อย
ด้วยนะครับ
หน่อยได้ได้
หน่อยได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
เออ
เป็นประโยค
Together, together, like from top.
วันนี้ช่วย support
พวกเรา
พวกเราได้ไหมครับเอ้า
หน่อยได้ไหมครับ
มาได้ไหมครับ
เอ้ย